สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้หนุ่มอีสานใต้จะพามาดู เงินเดือนนะครับ ที่ทำงานในอิสราเอลของแต่ละเดือนว่า จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูครับนี่นี่เป็นสมุดจด บันทึกรายการของตัวเองนะครับ ที่จดเดือนของเดือนกรกฎาคมหกแปด นี่ครับ รายละเอียด จดทุกวันนะครับ มาดูครับนี่ เริ่มทำงานตั้งแต่หกโมงเช้า ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา แล้วช่องนี้จะเป็นช่อง เวลาทำโอครับ ทำโอถึงกี่โมงนี่จะเป็นเขียนเวลาโอ ก็ทำมาอย่างนี้ครับวันเสาร์ไม่ได้ทำ หยุด หยุดก็ขีด ตามนี้แหละครับ ทำก็จดทุกวันนี้แหละครับอันนี้เป็น เรทเงิน ขึ้นขึ้นลงลงครับในแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันเท่าไหร่ ผมก็จดไว้ว่าแต่ละเดือนมันจะขึ้นช่วงไหนลงช่วงไหนนะครับ นี่ พอจดจดจดมาถึงตรงนี้ปั๊บ นี่ครับพอจดมาถึงวันพ่อครับวันนี้ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันหยุดครับ หยุดนี้ได้เงินนะครับ วันที่ยี่สิบแปด พอมาถึงสิ้นเดือน ก็จะมารวมครับวันธรรมดานะครับ วันธรรมดาทำงานยี่สิบเจ็ดวัน แล้วก็ โอ ที โอ ที ทั้งหมดนะครับ ได้สามสิบเอ็ดชั่วโมง ก็เอามารวมครับนี่เป็นวัน วันตัวนี้ครับวัน ยี่สิบเจ็ดคูณสองร้อยก็เท่ากับนี่ครับห้าร้อยเอ่อห้าพันสี่ร้อย แล้ว โอ ที ครับ โอ ที ก็มา สามสิบเอ็ดคูณสามสิบนะครับ เท่ากับสามเก้าร้อยสามสิบครับนี่ แล้วก็เอา ห้าพัน สี่ร้อยบวก เก้าร้อยสามสิบ ก็จะเท่ากับ หกพันสามร้อยสามสิบ ชิเกลนะครับ ของเดือนนี้ไม่มีหักอะไรนะครับก็ตามนี้เลย ที่ผมอยู่นะครับ ก็ทำได้เท่าไหร่ก็จด จดตามนี้ก็จะมี ใบอีกใบหนึ่งนะครับ ข้าวสารเท่าแก่ซื้อให้นะครับเท่ากับข้าวสารมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ไม่หักค่าไฟค่าน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน มันจะมีอีกสองใบนะครับ ที่เถ้าแก่จะเอามาให้เขียน แล้วก็ส่งเถ้าแก่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็คือใบ ใบลงเวลา ใบลงงานนะครับของในแต่ละวัน จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ ลงทำงานทุกวันก็จะเซ็นแบบนี้ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือใบลงเซ็นวันทำงานนะครับ ใบนี้ นี่ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นใบเขียนเวลาทำงาน เวลาโอ นี่ครับ วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบห้า นี่จะเป็นวันทำงานนะครับ วันปกติ วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ มียี่สิบเจ็ดวันนะครับ ของเดือนนี้ ทำยี่สิบเจ็ดวัน ปกติไม่เกี่ยวกับโอนะครับ ยี่สิบเจ็ดวัน ทำเต็มวันจะตีไปวันละสองร้อย ก็ยี่สิบเจ็ดคูณสองร้อยเท่ากับ ห้าพันสี่ครับ นี่คือ โอ ที โอ ที ก็ตามนี้แหละครับนี่ โอ ที จะเป็นช่องนี้ เดี๋ยวเอาปากกามา โอ ที จะเป็นช่องนี้ครับ ช่องนี้มารวม มาก็มาช่องนี้ นี่ นี่ นี่ครับ มาเป็น สามสิบเอ็ด ชั่วโมง คูณ สามสิบ เชเกล เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบ ก็เอาวันธรรมดานะครับ ที่เราได้ ห้าพันสี่ ห้าพันสี่ มาบวก เก้าร้อยสามสิบ เท่ากับ หกพันสามร้อยสามสิบ ครับ นี่ครับ ก็เขียนกันทุกคนครับ เขียนเหมือนกัน ครับเดือนกรกฎาก็ไม่ค่อยมีโอเยอะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ก็ตีรวมไปก็จะได้ หกพันสามร้อยสามสิบ บาทครับ ของเดือนกรกฎา โอปะหลอมปะแหลมครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ